บุญส่งโปรโมชั่น ข้างธนาคารออมสินศรีสะเกษซอยอุบล สิบสอง ขอนำท่านเข้าสู่บรรยากาศเพื่อชีวิตกับหนึ่งดีกรี
ในยามที่ท้อแท้ ขอเพียงแค่คนหนึ่ง
เพื่อชีวิตกับหนึ่งดีกรี
อ่านคำบรรยายจดหมายถึงพ่อหนูยังรอวันพ่อกลับบ้าน
เพื่อชีวิตกับหนึ่งดีกรี
ถ้าได้ดังฝันจะรีบเอาไป อวดวินัยลูกชายของป้า
เพื่อชีวิตกับหนึ่งดีกรี
ถ้าแค้น
อันจำเป็นเห็นกันทั่วไป รู้กันมากมายใคร
อยู่อย่างยั่งยืน อย่าอยู่อย่างอยาก ขอเพลงล่วงหน้าทางข้อความ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สอง ศูนย์ หก เจ็ด แปด หนึ่ง ในช่วงที่จัดนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ